สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมาอธิบายในหัวข้อเรื่อง Alamouti Space Time Block Coding นะครับผม หรือเรียกสั้นๆว่า Alamouti STBC นะครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อสมาชิกกลุ่มนะครับผม Alamouti STBC นะครับ เป็นเทคนิคในระบบไร้สาย โดยอาศัยการส่งข้อมูลผ่านสองอากาศ และ สอง ช่วงเวลานะครับ เพื่อเพิ่มความทนทานของสัญญาณต่อการลดทอนของช่องสัญญาณนะครับผม โดยจุดเด่นของเทคนิคนี้เลยนะครับผมก็คือสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการรับสัญญาณนะครับ โดยไม่ต้องเพิ่มพลังงานหรือความซับซ้อนที่ฝั่งผู้ส่งนะครับ แล้วก็ยังสามารถถอดรหัสที่ฝั่งผู้รับได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับผม ต่อมาผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องข้อดีและข้อจำกัดของ Alamouti STBC นะครับผม ข้อดีข้อแรกเลยนะครับผมก็คือเพิ่มความทนทานต่อสัญญาณรบกวนนะครับ แล้วก็ช่วยให้สัญญาณคงที่แม้เจอภาวะการจางหายของสัญญาณนะครับผม หรือสัญญาณสะท้อนนะครับ ต่อมาก็คือเพิ่มความทนทานของสัญญาณได้ โดยไม่ต้องเพิ่มกำลังส่งนะครับผม สุดท้ายนี้ก็คือไม่ต้องมีหลายเสารับนะครับผม แค่มีหนึ่งเสารับก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ ต่างจากเทคนิคอื่นๆนะครับผมที่ต้องใช้หลายเสา ต่อมาผมจะมาพูดในข้อจำกัดนะครับผม ข้อจำกัดข้อแรกเลยก็คือใช้ได้แค่กับสองเสาส่งเท่านั้นนะครับ ต่อมาก็คืออัตราการส่งข้อมูลลดลงนะครับผม เพราะว่าอันนี้จะเน้นไปเพิ่มความเสถียรภาพของสัญญาณนะครับ มากกว่าความเร็วนะครับผม ต่อมานะครับ ตัวรับของตัวรับนะครับ ต้องรองรับการประมวลผล STBC ด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีการคำนวณแบบพิเศษนะครับผม ก็คือ conjugate แล้ว inverse นะครับผม แล้วก็อื่นๆนะครับ เพื่อดึงข้อมูลกลับนะครับ ต่อมาผมจะมาพูดในหัวข้อหลักการทำงานของ Alamouti STBC นะครับ โดย Alamouti STBC นะครับ ใช้หลักการส่งข้อมูลผ่านสองเสาอากาศใน สอง ช่วงเวลานะครับผม โดยมีเป้าหมายเพื่อลดผลกระทบจากการจางหายของสัญญาณนะครับ และการรบกวนของสัญญาณที่เกิดขึ้นในระบบไร้สายนะครับผม โดยจากรูปนี้จะเห็นได้ว่าจะมีสองเสาสองเสาสัญญาณนะครับผม ส่งไปหาสัญญาณผู้รับนะครับผม โดยผ่านช่องสัญญาณคนละช่องสัญญาณนะครับ โดยเราสามารถดูในรูปนี้นะครับผม ก็คือเสาแรกนะครับผมจะส่งสัญญาณเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผมในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เสาสองนะครับผมก็จะส่งสัญญาณเป็น เอ็กซ์ สอง นะครับผมในช่วงเวลาแรกนะครับผม ส่วนในช่วงเวลาที่สองนะครับผมเสาแรกนะครับ ก็คือจะส่งเป็นลบ เอ็กซ์ สอง conjugate นะครับผม เสาที่สองนะครับผมในช่วงเวลาที่สองก็จะเป็นจะส่งเป็นเอ่อ เอ็กซ์ หนึ่ง conjugate นะครับผม โดยเราสามารถสังเกตได้ว่าข้อมูลในช่วงที่สองนะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง แล้วก็ใช้แบบ conjugate นะครับผม โดยวิธีนี้นะครับช่วยให้ผู้รับสามารถแยกข้อมูล เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับผมได้อย่างได้อย่างถูกต้องแม้ช่องสัญญาณมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อมาผมจะมาพูดในหัวข้อสมการรับสัญญาณนะครับผมอันนี้ในช่วงเวลาแรกนะครับ สัญญาณที่เราจะได้รับก็คือสัญญาณนี้นะครับผม hx บวก n นะครับ ต่อมานะครับผมก็คือสัญญาณที่สองนะครับผมที่เรารับก็คือแบบนี้นะครับผมก็คือแบบ conjugate นะครับ โดยถ้าเราเขียนเป็นแบบเป็นเมทริกซ์นะครับผมเราจะได้รูปดังนี้เลยนะครับผม โดยจากเมทริกซ์นะครับเเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปสมการได้เป็น y เท่ากับ hx บวก n นะครับผม อันนี้จะเป็นสมการช่องสัญญาณนะครับผม โดยเราสามารถเขียนสมการ h plus นะครับผมได้ดังนี้ก็คือ h conjugate transpose คูณกับ h นะครับผม จากนั้นนำไป invert นะครับ แล้วก็คูณกับ h conjugate transpose นะครับผม โดยก้อนนี้นะครับผม ก่อนจะนำมา invert นะครับผม เราจะเขียนได้แบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ก้อนนี้มาใช่ไหมครับ เราก็เอามาคูณกันครับผม เราจะได้ก้อนนี้ออกมานะครับผม จากนั้นเราจะนำไป invert นะครับผม เมื่อ invert นะครับ เราก็จะได้ก้อนนี้ออกมาสุดท้ายนะครับผม ต่อมาจะเป็นการประมาณค่าของสัญลักษณ์ x หนึ่ง x สอง ที่ถูกส่งมานะครับผม โดยเราจะเห็นได้ว่าเราจะนำ h plus นะครับผมไปคูณกับ y นะครับ จากนั้นเออเราเอา y ของเหมือนเมื่อกี้หน้าเมื่อกี้นะครับผมมาแยกออกนะครับผมจะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะกระจาย h plus เนี่ยเข้าไปนะครับผม โดย h plus กระจายเข้าไปก้อนแรกนะครับ จะเห็นได้ว่า h นะครับถูก invert กับตัวเองนะครับผมทำให้กลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับผม แล้วก็หายไปนะครับ เหลือแค่ x ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็จะมีจะหลงเหลือผลกระทบจากสัญญาณรบกวนด้วยนะครับ โดยอันนี้ผมจะมาสรุปภาพรวมนะครับผมของสมการในหน้านี้นะครับผมก็คือสมการนี้นะครับใช้สำหรับการกู้คืนข้อมูลที่ถูกส่งมานะครับผมผ่านช่องสัญญาณ Alamouti STBC นะครับผมโดยการ invert ของก้อนนี้นะครับผมเนี่ยก้อนนี้เอาเอามา invert นะครับผมก็คือจะช่วยลดผลกระทบของช่องสัญญาณนะครับผมทำให้เราสามารถประมาณค่า x หนึ่ง x สอง ได้นะครับผม แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมเราก็ยังมีผลของสัญญาณรบกวนอยู่ดีนะครับผม ที่ส่งผลกระทบต่อค่าประมาณได้นะครับนี่นะครับ ต่อมาอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่ถูกถอดรหัสจาก Alamouti STBC นะครับผม โดยฝั่งรับเนี่ยต้องแยกสัญญาณจากทั้งสองเสาส่งนะครับผม โดยลดผลกระทบจากช่องสัญญาณรบโดยลดผลกระทบจากสัญญาณรบกวนนะครับผมก็คือ noise นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของของช่องสัญญาณนะครับก็คือ fading นะครับผม สมการที่ถูกถอดรหัสในฝั่งรับนะครับผม เราจะได้สมการนี้นะครับผม อันนี้ผมขอเรียกเป็น y hat นะครับผม ก็คือจะเป็น y hat เท่ากับ h plus คูณ y นะครับผม โดยไอ้สมการนี้นะผมใช้สำหรับการดึงค่าที่ถูกส่งมานะครับผมก็คือ x หนึ่ง x สอง นะครับผมเพื่อให้ได้ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดนะครับผม ต่อมาผมจะมาอธิบายของตัวแปรนะครับผมก็คือตัวแปรแรกนะครับผม y hat นะครับ y hat เนี่ยจะเป็นค่าประมาณของ x นะครับผมที่ถูกถอดรหัสออกมานะครับผมจากสัญญาณที่เราได้รับมาก็คือ y นะครับ ส่วน h plus นะครับผมก็จะเราในที่นี้จะใช้สำหรับการปรับสัญญาณให้กลับไปเป็นค่าเดิมมากที่สุดนะครับผมโดยลดผลกระทบของสัญญาณรบกวนนะครับ
ครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโค้ดในโปรแกรม Scilab นะครับผมของ Alamouti STBC นะครับผม ก็อันดับแรกเลยนะครับผมเคลียร์กับ ซี แอล ซี นะครับผมเคลียร์ Memory แล้วก็ล้างหน้าจอนะครับ ให้ เอ็น ที นะผมก็คือเสาส่งเป็น สอง นะครับผม หลังจากนั้นผมกำหนด เอส เอ็น อาร์ ดี บี นะผมเท่ากับ เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับผมเพิ่มทีละหนึ่งแล้วก็หยุดที่ ยี่สิบห้า นะครับผม กำหนดขนาดของ S N R D B นะครับผม โดย R T เป็นแถวนะครับผม C T เป็นหลักนะครับ แล้วก็สร้าง matrix ขึ้นมานะครับผม ก็คือเป็น matrix ของ burr all S N R แล้วก็ matrix ของ burr all run นะครับผม กำหนดค่า run นะครับผมเป็น สามแสนห้าหมื่น นะครับผม แล้วก็ for loop นะครับผม run ตั้งแต่ หนึ่งจนถึง run นะครับผม ก็คือ สามแสนห้าหมื่น นะครับผม เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับ printf ตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นการแสดงค่า run นะครับผมว่าเรา run รอบที่เท่าไหร่แล้วนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับผม ต่อมานะผมกำหนดตัวแปรขึ้นมานะผมก็คือ S N R index นะครับผม เท่ากับ ศูนย์ นะครับ for loop นะครับผม S N R เท่ากับ S N R D B นะครับ S N R index นะครับผมเท่ากับ S N R index บวกหนึ่งนะครับผมก็เป็นการนับนับรอบนะครับผม ต่อมาผมเป็นการ กำหนด noise variance ขึ้นมานะครับผมก็คือกำลังของสัญญาณรบกวนนะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของการสร้างสัญญาณข้อมูลนะครับผม โดยกำหนด x แล้วก็ bt เป็นเซตว่างนะครับผม for loop นะครับ nt เท่ากับหนึ่งถึง nt นะครับผมก็คือ เสาอากาศนะครับผมฝั่งส่งนะครับ ที่เรากำหนดเป็น สอง นะครับ อันนี้จะเป็นการกำหนดสุ่มสัญญาณขึ้นมานะครับผม โดยให้ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่ง นะครับผม เป็นแบบยูนิฟอร์มนะครับ ถ้าค่าที่ถูกสุ่มนะครับผมมากกว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ย ให้ B T I นะครับผมเท่ากับ หนึ่ง X I เท่ากับ หนึ่ง นะครับผม แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย else ให้ B T I เป็น ศูนย์ แล้วก็ X I เป็นลบหนึ่งนะครับผม โดยนำค่า xi แล้วก็ B T I ไปเก็บใน x แล้วก็ bt นะครับผม จะให้ x เท่ากับ x ต่อท้ายด้วย xi นะครับผม bt เนี่ยเท่ากับ bt ต่อท้ายด้วย bti นะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับผม สมมติว่าค่าที่ถูกสุ่มออกมานะครับผมเป็นน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับผม จะเห็นได้ว่า B T I เนี่ยครับผมเป็นศูนย์นะครับผม แล้วก็ pulse เนี่ย หรือก็คือ xi เนี่ยเป็นลบหนึ่งนะครับผม ต่อมาในส่วนของอากาศเนี่ยครับผมกำหนด สัญญาณเสาที่ หนึ่ง แล้วก็เสาที่ สอง นะครับผม โดย x หนึ่ง เสาหนึ่งนะครับผม เท่ากับ x ที่ หลัก หนึ่ง แถว หนึ่ง หลัก หนึ่ง นะครับผม โดยเสาที่สองของ x สอง เท่ากับแถว สอง หลัก หนึ่ง นะครับผม ต่อมาเป็นการสร้างช่องสัญญาณนะครับผม ก็จะมี เอช หนึ่ง แล้วก็ เอช สอง นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างสัญญาณรบกวนนะครับผม เอ็น หนึ่ง และ เอ็น สอง อันนี้ก็จะเป็นการสร้างสัญญาณที่ฝั่งภาครับนะครับผม y เท่ากับ h คูณด้วย x แล้วก็บวก n นะครับผม ต่อมาแล้วผมสร้าง matrix h ขึ้นมานะครับผม โดย h plus นะครับผมเท่ากับ inverse ของ h transpose คูณด้วย h แล้วก็คูณด้วย h transpose นะครับผม ต่อมาเป็นในส่วนของการ match filter นะครับผม ให้ y hat นะครับผมเท่ากับ h plus นะครับผมคูณด้วย y นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นการอ่า เป็นการกระบวนการตัดสินใจนะครับผม อันนี้นะครับผมกำหนด บี อาร์ เท่ากับเซตว่างนะครับผม for loop นะครับผม L เท่ากับ หนึ่ง จนถึง เอ็น ที นะครับผม ให้ yi เนี่ยเท่ากับ y hat ที่ตำแหน่ง L นะครับผม ถ้าค่าค่าจริงของ yi นะครับผมมีค่ามากกว่าศูนย์เนี่ยให้ bri เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับผมก็คือบิตหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยให้ bri เป็นศูนย์นะครับผม โดยนำค่า bri เนี่ยไปเก็บใน br นะครับผมก็คือ br เท่ากับ br ต่อท้ายด้วย br bri นะครับผม ส่วนนี้ครับผมก็จะเป็น กระบวนการนับความผิดพลาดนะครับผม กำหนดตัวแปรขึ้นมานะครับผม pe เท่ากับศูนย์นะครับ โดย for loop นะครับผม ii เท่ากับหนึ่งจนถึง nt นะครับ btii เนี่ยเท่ากับ bt ที่ตำแหน่ง ii นะครับผม ส่วน brii เนี่ยเท่ากับ br ที่ตำแหน่ง ii นะครับผม ถ้า btii เนี่ยเท่ากับ brii นะครับผม ความผิดพลาดเนี่ยก็คือจะเป็นศูนย์นะครับผม pii เท่ากับศูนย์นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย ก็คือความผิดพลาดก็จะนับถูกขึ้นมานะครับผม ก็คือ pii เนี่ยเป็นหนึ่ง ซึ่งเรานำค่าตรงนี้นะครับผมไปเก็บใน pe นะครับผม ต่อมานะผมก็จบ loop นะครับผมนำค่า pe นะผมไปเก็บใน ber all S N R นะครับผม S N R index นะครับ แล้วก็จบ loop นะครับผมนำค่า ber all S N R เนี่ย ber all run เนี่ยเท่ากับ ber all run บวกด้วย ber all S N R นะครับผม ก็คือไปเก็บค่าใน ber all run นะครับผม จบ loop นะครับผม ต่อมาผมการเป็นการหาหาค่าเฉลี่ยนะครับผมนำ ber นะครับผมเท่ากับ ber all run หารด้วยจำนวนรอบนะครับผมคือ สามแสนห้าหมื่น นะครับผม ในตรงส่วนนี้ผมไปเป็นค่าตามทฤษฎีนะครับผม อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่เสารับหนึ่งต้นนะครับผม อันนี้เป็นทฤษฎีที่เสารับสองต้นนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นทฤษฎีของ Alamouti ที่เสาส่งสองต้นแล้วก็เสารับหนึ่งต้นนะครับผม โค้ดในส่วนนี้ผมก็จะเป็นโค้ดในส่วนของการพอร์ตกราฟนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นพอร์ตกราฟของที่เสารับหนึ่งต้นนะครับผม อันนี้เสารับสองต้นนะครับ อันนี้จะเป็นพอร์ตกราฟของ Alamouti ที่เสาส่งสองต้นแล้วก็เสารับหนึ่งต้นนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นค่า ber ของที่ซิมในโปรแกรมนี้นะครับผม โดยนะครับผมจากกราฟที่ซิมออกมาผมจะเห็นได้ว่าค่าที่ซิมออกมานะผมมีค่าใกล้เคียงกับทฤษฎีครับผม แต่ว่าอาจจะ อาจจะเป็นในเรื่องของการสัญญาณรบกวนนะครับผม จะเห็นได้ว่านะผมค่า ber นะผมมีค่าต่ำกว่า ที่เสาส่งหนึ่งต้นแล้วก็เสารับหนึ่งต้นนะครับผม แต่ว่าถ้าที่ต่ำสุดนะครับผมจะเป็นที่เสาส่งหนึ่งต้นแล้วก็เสารับสองต้นนะครับผม ขอบคุณครับ